สวัสดีจ้ะ หมอไอด้ามาแล้ว คลิปนี้จะมาพูดถึงพื้นฐานดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าไม่ชอบก็กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามไว้นะจ๊ะ เผื่อจะมีสักคลิปหนึ่งที่ชอบนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจะมาพูดเรื่องคนที่เกิดวันอาทิตย์ พื้นฐานของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาฟังกันจ้ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในตามโหราศาสตร์เขาได้กล่าวไว้ว่าทำจากสิงโตหรือราชสีห์หกตัว แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นเทพพระอาทิตย์ขึ้นมานะจ๊ะ ลักษณะนิสัยใจคอของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ทันคน มีความทะเยอทะยาน อุตสาหะมุมานะที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างมาก ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบเป็นผู้นำ อ่า ชอบความสมบูรณ์พูนสุข หรือเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนั่นเอง ส่วนการงานจะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆดีๆอ่าชอบใช้งานที่เกี่ยวกับมันสมองการเรียนรู้ ก็ต้องทำพวกการเงินไฟแนนซ์หรือทำงานที่เป็นของตนเองนะจ๊ะ ส่วนเรื่องการเงินก็เป็นคนที่รู้จักรู้จักค่าของเงินพอสมควร ทุกบาททุกสตางค์ให้มีประโยชน์ที่สูงสุด แล้วก็ชอบการลงทุน และมักจะปกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ถือว่ามีโชคลาภทรัพย์สินเรื่องเงินเงินทองนะจ๊ะ แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือจะใช้จ่ายตามใจตัวเอง มือเปิบอะเปย์ตัวเองสุดๆ ความรักคู่ครองเนาะ มักจะมีคู่ครองที่แบบ หรือว่าหาคู่ครองที่เหมาะสมเหตุสมผลกับตัวเองมากที่สุด หรือจะตัวเองจะต้องเป็นผู้นำเท่านั้นถึงจะอยู่กันได้นะจ๊ะ ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องโหมงานหนัก ไม่ค่อยสนใจดูแลตัวเอง เป็นเหตุให้สุขภาพย่ำแย่ แล้วก็จะเจ็บป่วย ด้วยแบบเกี่ยวกับความเครียด ระบบทางเดินหายใจ หลอดเลือด โรคความดันอะไรพวกนี้นะจ๊ะ ให้ระวังตัวเองไว้ ให้ปล่อยวางเรื่องการงานและหลายๆอย่างนะจ๊ะ ถ้ามาคุยกับหมอด้า หมอด้าก็จะแนะนำให้สวดมนต์ นั่งสมาธิให้ใจเราสงบมีสติมากขึ้นจ้ะ